มันรู้สึกอัตราเร่งมันช้าจัง เอื้อ ทำไมรถมันเยอะจังเลยเนี่ยเขาเปลี่ยนมุมกล้องดิ แล้วคนมันวิ่งข้ามถนนอะไรแถวนี้เนี่ย ผมขับรถคนปกติไม่เป็นนะว่าไง <laughs> ต้องตรงๆใช่ไหมโอเคตรงตรงตรง รอดได้ไงเนี่ย <laughs> เหมือนมันแรงแค่เครื่องอะ ทางรถไฟเหรอเมื่อกี้โอ้โหเหินเลย เลี้ยวโค้งอย่าแหกโค้งนะแหกโค้งขึ้นมาทำไงเนี่ย คือมัน <laughs> ขับรถแบบคนดีๆไม่เป็นนะผมขับรถแบบคนดีๆไม่เป็นนะไปแล้ว ถ้าจะขนาดนี้ไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยวหรอก โอ้โหรอดได้ไงอะตรงนี้มีรถช
What?
นกันเหรอเนี่ยเฮ้ย what เฮ้ย what <laughs> เกิดอะไรขึ้น ตะกี้เหมือนรถเสกมาสักอย่างนึงมันลอยๆเฉยเลยไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยวแล้วไม่สนใจแล้วไฟลงไฟเลี้ยวเนี่ย เบรก โอ้เชิด <laughs> เบรกไม่ทันคือรถมีชนกันอยู่นี้นะไฟแดงเหรอไฟแดงเหรอไฟแดงเหรอเบรก โอ้ชิด <laughs> รอดได้ไงเนี่ยไม่รอดด้วย ว่าไง คุณคนที่นั่งอยู่นั้นน่ะหันหน้ามานี้ทำไมล่ะอ๋อพอดีอยากชมวิวน่ะ ชมวิวรถข้างหลังใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยปล่อยเบรกเพื่อ รู้อะไรไหม ไม่รู้แล้ว ลืมมองกระจกข้าง ไปดีกว่าไปทำปกติของเรานี่แหละ <laughs> ขอโทษ150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเอ๊ะตอนนี้ไฟแดงพังโอ้ชิตอาก เอื้อ <laughs> ถนนปิด <laughs> ถนนปิดเฉยปิดได้ถูกที่มาก ผมจะซิ่งนะรถมันเยอะมากเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องมาลดปริมาณรถและมันลดได้นี่ไงมันลดตรงนี้ได้นะครับ แล้วผมจะเบรกทันไหมเนี่ยสัก 40% แล้วกัน โอ้โหรอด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 แล้วเจอตำรวจพอดีด้วย เฮือ นี่คือกฎอันนี้คือบทเรียนของคนที่ไม่ยอมเข้าเลนให้ถูกต้องนะครับหมายถึงตัวเองเนี่ยแหละก็ถือว่าเร็วอยู่นะจริงๆออดี้เนี่ย แบบซิ่งได้เลยโอ้ดิฟดิฟ <laughs> โอ้ยโอ้ย มันลื่นอะ มาเลี้ยวซ้าย เอื้อ บอกแล้วผมขับรถกับคนธรรมดาไม่เป็นเหมาะกับการซิ่งนะจริง
Hello guys.
เฮ้ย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  what มันเปลี่ยนเลนมาเพื่อ อ้าวติดเลย ตายแล้วเกมนี้เราสามารถขับรถชนคนตายได้นะแต่มันจะไม่ตายมันจะร้องเอื้อแล้วมันก็จะล้มลงไปเฉยๆนะครับ <laughs> โอชิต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  <laughs> ไออันนี้ไม่ได้โดนเบาแล้วอันนี้หนักแล้ว มาอยู่ในทางด่วนอะไรที่อย่างหนึ่งนะเนี่ย โอ้ย เบรกเพื่อ เบรกทำไม มันไม่มีอะไรต้องเบรกสักหน่อย วิ่งทำไมวิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ย
Look at this dude.
วิ่งเพื่อ และแล้วข้ามถนนไม่ดูตามมาตาเรือเลย คนไม่คน
<laughs>
โอเค เดี๋ยวเบรกอีกเพื่อเนี่ยเบรกแก AI มันชอบเบรกอ่ะคุณยายไปออกข้างหน้าอีกไม่ใช่ทางด่วนนี่ก็ทางเดิมที่ผมมาตอนแรกไง เอื้อ <laughs> ชนรถบรรทุกปิวเลยกิโลเมตรเลี้ยวขวางั้นผมซิ่งยาวเลยนะทางเงี้ย ซิ่งยาวเลยนะ
Hello, how are you?
เฮ้ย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  อะไรของมันน่ะมันขับรถอะไรของมัน <laughs> เอ้าน้ำมันจะหมดอีกแกตะกี้มันขับรถอะไร AI มันขับรถอะไรมันกินเลนมันเอ้ยมันไม่กินเลนแล้วอันนั้นอ่ะอันนั้นเขาเรียกว่าเปลี่ยนเลนนะเหมือนคนเมาอ่ะ ดูดิรอดด้วยนะ ไม่รอดแล้วเฮ้ย เฮ้ยยังไปต่อได้ยังไปต่อได้ ดิฟแล้วเนี่ย ยังไปต่อได้อ้าวไม่ได้แล้ว ก็ถือว่ายังพอได้อยู่มั้ย <laughs> ได้แหละ เกถึงลูกค้าแล้ว บอกแล้วว่าจะขับแบบกินเกียน โอ้ชิต ดิฟโชว์ลูกค้าไปทีหนึ่ง ถอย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  เอารถมาอีกเอาเฮ้ยเอา โดนชนตูดเขาให้แล้ว